ในพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายไปดูกิจกรรมบอกรักบนฟ้ากันบ้างค่ะคุณผู้ชมเป็นอีกหนึ่งสีสันไฮไลท์ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายในวันที่ 14 กุมภาพันธ์เนื่องในวันแห่งความรักค่ะ ที่สิงห์ปาร์คเชียงรายตำบลป่าอ้อดอนชัยอำเภอเมืองเชียงรายบรรยากาศเต็มไปด้วยความรักและโรแมนติกในงานเทศกาลบอลลูนนานาชาติ International Balloon Fiesta 2025 โดยมีนายนรศักดิ์สุขสมบูรณ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานและร่วมเป็นสักขีพยานในกิจกรรมพิเศษ Balloon Love 2025 เปิดโอกาสให้ 14 คู่รักผู้โชคดีจากการคัดเลือกกว่า 150 คู่ได้ขึ้นบอลลูนลอยฟ้าสัมผัสความงดงามของน่านฟ้าเชียงรายยามเช้าโดยมีนายรังสฤษดิ์ลักษิตานนท์ผู้ช่วยประธานกรรมการบริหารอาวุโสบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัดนายวันชัยจงสุทธนามณีนายกเทศมนตรีนครเชียงรายหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนเข้าร่วมงานท่ามกลางบรรยากาศสุดประทับใจค่ะ
สำหรับเทศกาลบอลลูนนานาชาติปีนี้ค่ะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 13-17 กุมภาพันธ์ 2568 มีกิจกรรมสุดตื่นตาตื่นใจค่ะไม่ว่าจะเป็นการแสดงคอนเสิร์ตจากศิลปินชื่อดังการแข่งขันบอลลูนระดับนานาชาติ ปีนี้ค่ะมีบอลลูนเข้าร่วมการแข่งขันกว่า 30 ลูกจาก 13 ประเทศ โดยการแข่งขันค่ะจะจัดขึ้นระหว่างเวลา 16:30 น.ไปจนถึง 18 น.ของทุกวันค่ะพร้อมเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า 100,000 บาทและไฮไลท์สำคัญของปีนี้ค่ะคือการแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยโขนกลางแปลงชุดใหญ่ตอนพิเศษสัจจะเดชาพยามารโดยคณะศิลปินวังหน้าและเยาวชนจากจังหวัดเชียงรายกว่า 160 ชีวิตจัดแสดงบริเวณริมทะเลสาบในวันที่ 14-15 กุมภาพันธ์ 2568 นั่นเองค่ะ
ตอนนี้ยังมีเวลาค่ะ